สวัสดีครับ
ครับ
เชิญลงชื่อทางนี้ก่อนเลยนะครับ
บ่อเหล็กน้ำพีที่เป็นบ่อที่ไว้ตกตกเหล็กน้ำพีอยู่อยู่อยู่ไหน
ครับตกอ๋ออยู่ทางนู้นครับ
นู้นใช่ไหมโอเค อ๋อ
ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนครับ
อ๋อจังหวัดจังหวัดตรังจังหวัดตรัง
ตัวนี้ลงชื่อเป็นสถิตินะครับ แล้วก็หยิบธูปเทียนไปสักการะศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพีได้เลยนะครับ
ได้เลยครับครับ ครับครับผม ถ่ายอยู่ก่อน อันนี้พิพิธภัณฑ์นี่นะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพีครับ
โอเค ในวันนี้ก่อนเนี่ย
ส่วนทางนู้นจะเป็นศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพีนะครับ
แล้วก็บ่อเหล็กน้ำพีนะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อเหล็กน้ำพีทั้งสองบ่อนะครับ
โอเคครับ
ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพีนะครับ
อ๋อเขาเขาไม่ไม่เปิดเลย
อ๋อเปิดครับ
แล้วมันมืดไง อ๋อ
อ๋อตอนนี้ช่วงนี้ไฟดับนะครับ
อ๋อ
ส่วนทางนู้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่านะครับ
อ๋อของเก่าอันนี้ใช่ไหม
ก็คือจะมีของเก่าโบราณให้ชมอยู่ครับเป็นการบริจาคของชาวบ้านครับ
อ๋อไฟดับเลย
ส่วนทางนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพีนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่กำลังตีเหล็กอยู่นะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นการปั้นหุ่นขี้ผึ้งจำลองขึ้นมานะครับ
อ๋อครับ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 
ตรงนี้ก็คือการขุดจำลองการขุดแร่เหล็กน้ำพีนะครับ
อ๋อครับครับ
สำหรับการขุดแร่เหล็กน้ำพีก็คือจะต้องขุดจากผิวดินลงไปใต้ดิน ห้าถึงสิบห้า เมตรด้วยกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในสมัยก่อนก็จะมี จอบมีเสียมแล้วก็ที่ขุดมือนะครับ
อ๋อครับครับ ไปอย่างเร็วๆนะไหมบดเร็วเร็วไปนะ
ได้เลยครับ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นขั้นตอนการถลุงนะครับ
อ๋อเนี่ยตะลุกตะลุงตะลุง
สำหรับวิธีการถลุงนะครับก็คือจะต้องปั้นเตาขึ้นมาโดยใช้ดินเหนียวผสมกับแกลบนะครับ
อ๋อครับครับ
เสร็จแล้วก็นำแร่เหล็กน้ำพีนะครับใส่เข้าไปตรงกลางทับถมด้วยถ่านไม้สักนะครับ
อ๋อ
สาเหตุที่ต้องใช้ถ่านไม้สักก็เพราะว่าถ่านไม้สักนะครับมีความร้อนสูงนะครับจนทำให้เหล็กหลอมละลายได้นะครับ
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็จุดไฟด้านล่างนะครับแล้วก็รอประมาณ
โอเค
สองถึงสาม ชั่วโมงต่อเตานะครับ
อ๋อครับครับ
หินก็จะไหลออกไปทางหนึ่งส่วนเหล็กก็จะไหลออกไปทางไปทางหนึ่งนะครับ
อืมครับครับครับ
ก็จะให้ได้ทำให้ได้แร่เหล็กน้ำพีที่บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตีดาบนะครับ เราก็จะนำแร่เหล็กน้ำพีที่หลอมแล้วนะครับนำมาตีเป็นดาบนะครับ
อ๋อ ที่ดับ
โดยการใส่เข้าไปในเตาอบความร้อนนะครับ แล้วก็นำไปวางไว้ตรงทั่งเล็ก ๆ ตรงนั้นนะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ตีเป็นดาบนะครับ
โอเค
คนนี้ก็จะตีลงมาก่อนแล้วก็ยกขึ้น
อืม
คนนี้คนนู้นก็จะตีลงมาก่อนแล้วก็ยกขึ้นนะครับ
อ๋อตีตาม อืมอืม
ดาบหนึ่งเล่มจะใช้เวลาประมาณ
แล้วคนนี้ทำอะไร
อ๋อ คนนี้ก็คือสูบลมนะครับ
อ๋อสูบลมสูบลม โอเค
ระหว่างระหว่างตีก็คือดาบจะเย็นตัว
อ๋อครับครับ
ก่อนนะครับ จึงจะต้องใส่ ส่วนต่อมาก็จะเป็นตู้แสดงแร่เหล็กน้ำพีนะครับ
อ๋อ อะไรกันพี่
ตรงนี้ก็คือแร่เหล็กน้ำพีที่ถลุงออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีดำมันวาว
อืม
แบบนี้เลยนะครับ
เป็นโอ้โอ้ผมอยู่ในอยู่ในก้อนหินเนี่ย
อ๋อใช่ครับ มันอยู่ในก้อนหินนะครับ
อืม
เป็นเหล็กผสมหินนะครับ ส่วนตู้ที่สองก็คือจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีที่ถลุงออกมาแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนั้นนะครับ ที่เป็นสนิมก็คือเป็นแร่เหล็กโบราณนะครับ
อืม
ที่ขุดมาได้จากไร่อ้อยแห่งหนึ่งครับ แล้วก็มาโชว์ไว้ที่นี่ เสร็จแล้วก็จะเป็นพระแสงและพระขันที่ทำมาจากแร่เหล็กน้ำพีนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็คือลักษณะจะเป็นสีน้ำเงินมันวาวนะครับ เวลาสัมผัสปุ๊บก็จะเลื่อนมือ พระแสงและพระแสงก็คือจะมีคมเดียวส่วนพระขันจะมีสองคมนะครับ
อ๋อพระแสง พระแสงเป็นแหลมตรงกลางเอ๊ะ
ใช่ฮะพระแสงก็คือ
ประขันประขันประขันแหลมแหลมตรงกลาง
ใช่ครับ <coughs> ส่วนพระขันก็คือจะมีสองคมนะครับ จะเอาไว้แทง
อ๋อครับครับ ครับครับครับ
เวลาใช้ในการต่อสู้ในอดีตนะครับ
ครับ
ส่วนถัดมาก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ
ครับ
ที่ทำมาจากแร่เหล็กน้ำพี
อ๋อ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่แร่เหล็กน้ำพีนะครับ เป็นแร่เหล็กธรรมดา
โอเคนะ
แต่ทั้งสองอันก็คือเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับ ด้านล่าง
อ๋อ ด้านล่างนะโอเค
เป็นของโบราณนะครับ จะสังเกตว่าดาบที่ทำมาจากแร่เหล็กน้ำพีก็คือ จะไม่เกิดสนิมง่ายนะครับอ๋อครับ
อ๋อนั่นนะ อยู่คมด้วยนะ คม
นี่ถ่ายวิดีโอหรือเปล่าครับ
ไอ้วิวไอ้วิว แล้วมันมีจากนี้แล้วไปบ่อเหล็กน้ำพีเลยได้ไหม
อ๋อได้ครับ
หรือไปไหน ไอ้ที่ของของโบราณนี่อยู่ไหนอยู่นี่ไกลไหมหรือว่าของโบราณอะไร
อะไรนะอะไรนะ อ๋อของโบราณก็อยู่ย้อนไปทางนู้นนะครับ
อ๋อทางนู้นใช่ไหมโอเค ไอ้บ่อเหล็กน้ำพีไหนบ่อที่ไว้ตกตกเหล็กน้ำพีอยู่ไหนตรงนี้
บ่อเหล็กน้ำพีใช่ไหมครับก็อยู่ทางโน้นเลยครับ
อ่า เดินเดินนะ
ขึ้นอ้อมไปแล้วก็ไปทางนี้ได้ครับ
อันนี้เอาอันนี้โอ้
ใช่ครับ ไปทางนี้ก็อ้อมไปทางนี้ได้
เอากับกับกับขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
ศาลเจ้าแม่บ่อเหล็กน้ำศาลเจ้าพ่อบ่อบ่อเหล็กน้ำปี ศาลเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำปี รูปประคำยักษ์ หลวงปู่ฝั้นอาจารโร หลวงปู่ฝั้น อาจารโร โอ้นี่ นี่บ่อเหล็กน้ำบ่อเหล็กน้ำพีเนี่ย อ๋อต้องบอกนะ บ่อเหล็กน้ำพี สองบ่อนะ บ่อพระขันกับบ่อบ่อ บ่อพระแสงกับบ่อพระขัน อ่านี่บ่อพระแสงบ่อพระแสงเนี่ยบ่อพระแสง บ่อพระขัน บ่อพระแสง บ่อพระขัน นี่สาวตกเหล็กลำพีไหมไปไปซื้อเบ็ดมาไปไป
ไม่เอา
บ่อประขันอ่ะนี่บ่อประแสงครับ ประแสงครับบ่อประแสง
นี่ตกหินนี่เหรอ
อ่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยเหรอ
ลึกนะ อืมมา อะไรนะ ลอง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 ดูดิเราจะถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ นี่ไงเบ็ดเนี่ยเบ็ดเบ็ดนี่แล้วมาตกแล้วถ่ายตกตกดูแล้ว
ไม่เอาเรื่องอะไร จะไม่ได้เป็น
หมดครับพี่ บ่อ บ่อบ่อพระแสงเนี่ยบ่อพระแสง บ่อพระขัน บ่อพระแสง